สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องขนมฮันนี่ Channel นะคะ วันนี้นะคะหนูจะมารีวิวสินค้าที่ป้าอ้วนส่งมาให้นะคะว่ามาดูกันนะคะว่าจะมีอะไรมั่งมาดูกันเลยค่ะ ก็จะเป็นตุ๊กตานะคะที่
นี่คือตุ๊กตาอะไรคะ
มันคือตุ๊กตาอะไรไม่รู้
ตุ๊กตาน้ำหอม
ใช่
ตุ๊กตาน้ำหอมติดรถยนต์
ตุ๊กตาน้ำหอม ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
มันจะแบบหอมในรถยนต์นะคะ
เอ่อ ใช่ ช่วยปรับอากาศในรถ
และอันนี้ก็เป็นของป้าอ้วนนะคะก็ ก็ต้องขอบคุณป้าอ้วนมากเลยนะคะ ที่ส่งมาให้เราแล้วก็ ดีใจมากเลย
ดีใจมากเลย
ใช่
อ่ะเวลาลองลองลองทำให้ดูที่เวลาติดรถยนต์มันเป็นไง
อันนี้ก็ และอันนี้ก็กลิ่นลาเวนเดอร์เนาะ
อ่า
ติดรถยนต์ติด
เวลา เวลาติดแล้วก็ติดกระจก
มันจะมีตรงนี้นะคะ
อ่า ตัวติดกระจก
มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
จริงๆเขาต้องไปติดไว้หลังรถดุนนะคะอ่าแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาทำให้ดูว่ามันติดกระจกแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ ทำที่ เออใช่เอ้ยดึงไม่ออก
ดึงไม่ออกนี่เห็นไหมติดแน่นของดีจริงๆอ่า
ของดีมากๆเลยนะคะ
เวลาน้ำหอมมันเราจะต้องเติมเราเติมตรงไหนคะ เราเติมตรงสติกเกอร์ ไหนดูสติกเกอร์
ใช่ค่ะ
ตรงกลางนี่นะครับนี่นะตรงสติกเกอร์นี้ให้เติมให้หยดน้ำหอมลงไป
ตรงกลางตรงนี้ เพราะว่าถ้าเติมบนตัวมันก็จะค่อยๆหอมไปในรถและรถอ่ะมันก็จะหอมมากๆแล้วเราหอมเราจะมึนนะคะเพื่อนๆ
เออ ต้องเติมอย่าไปเติมเยอะเนาะต้องเติมทีละนิด เพราะว่าไม่งั้นกลิ่นมันเป็นมันแรงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพื่อนๆค่ะไปดูตัวต่อไปกันเลยค่ะปลาค่ะตัวที่สองก็จะเป็นเหมือนการ์ตูนเรื่องอะไรที่มันน่ารักน่ารักนะ
อ่า ครับตัวนี้เป็นกลิ่นอะไรลูก กลิ่นซากุระ
ใช่ค่ะกลิ่นซากุระก็หยดเหมือนเดิมเลยนะคะก็หยดตรงนี้นะคะ
กลิ่นซากุระ ใช่ หยด เวลาหยดน้ำหอมก็
หยดตรง
ต้องต้องแกะสติกเกอร์แล้วก็หยดลงไป
โลโก้ ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าถ้าตรงสติกเกอร์แล้วมันก็จะอันนั้นนะคะเพราะว่า
นะ อ่า มันจะไม่ติด
มันจะไม่ติดโลโก้แล้ว
อืม
อันนี้เราก็จะมาติดให้ดูกัน มันก็จะติดแน่นมากเลยนะคะ
อืม ไม่หลุด
มันก็จะเป็นแบบตัวหมุนไปหมุนมาได้นะคะจะเป็นแบบ พวกเหมือนอะไรนะเหมือนคนเลยนะคะ เป็นสักุระเอ้ย เดี๋ยวกันนะคะ ขออนุญาตนานหน่อยนะคะ อันนี้คือ นี่ค่ะกลิ่นซากุระ
อืม โอเค
จะหยดอันนี้ก็ได้นะคะ จะหยดสองอันก็ได้
จริงตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย อ่ะน้องนิ้งลองเปรียบเทียบดิลองกอดให้ดูดิ
ป้าอ้วนเขาทำมาตัวใหญ่เท่าตัวเราเลยนะคะ
อ่ะไหนลองดูดิ เปรียบเทียบดิ อืม เห็นไหม
กลิ่นมันก็จะหอมในตัวมันอยู่เลยนะคะเพราะว่าเขาอาจจะหยดมาแล้วนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าให้กลิ่นหอมสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครสนใจอย่าลืมไปสั่งซื้อในเพจป้าอ้วนได้นะคะดูโลโก้ตามโลโก้ไว้เลยนะคะ
นี่ อ่า เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้นะ
ใช่ค่ะ
อ่า ใครสนใจก็ ก็ ไปซื้อได้เลยนะครับ ในเพจนี้
ใช่ค่ะ คลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะคะ ถ้าใครถ้าใครอยากสั่งซื้อก็ไป สั่งได้เลยนะคะ ที่เพจป้าอ้วนนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ กิ้งกิ้งบ๊ายบายขอบคุณค่ะ อย่าลืมไปรับชมนะ